สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมบุรินทร์ จันวิชัยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่คลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกเล่าในเรื่องของการสมัครสมาชิก การเข้าร่วมทำธุรกิจหรือสมัครเป็น member กับบริษัท Join Coin นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้เข้ามาสู่เว็บไซต์สินค้าของผมแล้วนะครับ ได้ศึกษาข้อมูลของสินค้า ไม่ว่าจะเป็นยงเหิง ปุ๋ย หรือสินค้าอื่นๆ หรือเป็น หรือได้ศึกษาในเรื่องของธุรกิจแล้ว สนใจอยากสมัครเป็นสมาชิกจะทำอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเล่าให้ฟัง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้ามาสู่ในเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ซื้อของเนี่ย เพื่อนๆจะเจอปุ่มนี้ครับ เห็นไหมฮะ ปุ่มสุดท้ายเลยที่ชื่อว่าสอบถามสมัครสมาชิกและสั่งซื้อสินค้า แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ไม่ได้เข้าในเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการกรอกสมัครสมาชิกให้กับเพื่อนๆใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ งั้นเราลองมาคลิกกันดู อ่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันจะเข้ามาสู่หน้านี้ครับ เป็นหน้าของการสมัครสมาชิกนะฮะ โดยผมจะแจ้งให้ทราบครับว่าการสมัครสมาชิกเนี่ย มันใช้ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รับฟรียาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงมูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ได้แคตตาล็อกสินค้า แคตตาล็อกประกอบการทำการตลาดและสิทธิประโยชน์อีกมากมายนะครับ ซึ่งเป็นการสมัครครั้งเดียวทีเดียวตลอดชีวิตเลยนะครับ ไม่มีการรักษายอด ไม่มีรายเดือนรายปีหรือรายอะไรก็แล้วแต่ สี่ร้อยห้าสิบ ทีเดียวจบเลย แล้วสมาชิกนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อสินค้าในราคาสมาชิก โดยจะมีส่วนส่วนลดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถทำธุรกิจสร้างรายได้ได้นะครับสำหรับคนที่สมัครแบบนักธุรกิจ แล้วก็ยังมีเงินปันผลจากรายจ่ายของเราให้เป็นรายได้ แล้วก็มีคะแนนปันผลรายได้นะครับ มีโปรโมชั่นต่างๆ ซึ่งตั้งแต่ข้อ สอง ถึงข้อ ห้า ข้อ หก อย่างเงี้ยครับผม เป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่สมัครเป็นนักธุรกิจอิสระในระดับ Gold Distributor นะครับ หรือ จี ดี นั่นเอง ถ้าเกิดว่าสมัครเป็นเพียงแค่ Member สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ก็จะได้ซื้อกินซื้อใช้ในราคาสมาชิกเท่านั้นนะครับ อันนี้คือสิทธิพิเศษไม่มีรายเดือน ไม่มีรายปี ไม่มีการรักษายอด เมื่อเราเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ จะเห็นคำว่าสมัครสมาชิก ถูกต้องไหมครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ระบบจะนำเพื่อนๆมาสู่เว็บไซต์เว็บลิงก์นี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆหาลิงก์นี้ไม่เจอนะครับ ผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับในหน้านี้เป็นหน้ากรอกใบสมัคร โดยคำแนะนำของผมนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกให้ครบนะครับ ทุกข้อทุกอันนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่จำเป็นผมอยากทราบนะครับ แล้วก็ทีมงานก็อยากทราบเพื่อที่ว่าจะอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆ โดยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้เอาไปให้ใครนะครับ อันนี้ผมการันตีได้ยืนยันได้เลย อันนั้นก็เราก็กรอกไปเลยนะครับ ชื่อชื่ออะไรก็แล้วแต่ครับ ผมสมมุติแล้วกันว่าชื่อทดสอบ นามสกุล ทดลอง อีเมลครับ ควรที่จะใช้อีเมลที่เพื่อนๆใช้อยู่เป็นประจำณปัจจุบันนะครับ อย่าใช้อีเมลแบบมั่วซั่วหรือส่งเดชนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะจัดส่งข้อมูลที่เป็นความลับหรือข้อมูลอะไรก็แล้วแต่หรือหรือพวก password ต่างๆ ความรู้ดีๆผ่านทางอีเมลนะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็วันเดือนปีเกิดครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี การสมัครสมาชิกนะครับ จะต้องขอใบรับรองจากผู้ปกครองด้วยว่ายินดีให้ทำธุรกิจนี้นะครับ เพราะเรายังเป็นผู้เยาว์ยังไม่บรรลุนิติภาวะอยู่ประเทศไทย ที่อยู่นะครับ ที่อยู่นี้เอาไว้เพื่อจัดส่งสินค้า อ่า อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าการสมัครสมาชิกเนี่ยเราจะได้สินค้า นั่นคือยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงหนึ่งขวดฟรี แล้วก็ได้แคตตาล็อก ได้เอกสาร การทำการตลาดแนะนำบริษัทอีกมากมายนะครับ เพราะนั้นเขียนให้ชัดเจน ตำบลอะไรว่าไปนะครับ แต่วันนี้ผมไม่เขียนให้ดูนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนนี้ในเรื่องของเบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้สะดวกเนี่ย ขอให้ใส่ด้วยนะครับ ถามว่าทำไมจะต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการติดต่อจากจากทางผมเนี่ย ผมจะได้ทราบว่าจะติดต่อเพื่อนๆได้อย่างไร ถ้าเกิดมีปัญหาหรือมีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่ หรือถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยของบริษัทเนี่ยติดต่อไปเพื่อจะจัดส่งสินค้าให้ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้อยู่บ้านตามที่ได้กรอกไว้ข้างต้นนะครับ เขาจะติดต่อทางมือถือ อย่าลืมนะครับว่าทางเราเนี่ยไม่ได้จัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ไทยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เราจะส่งสินค้าด้วยแผนกเจ้าหน้าที่ของเรา จะจัดส่งสินค้าด้วยตนเองให้ถึงมือเพื่อนๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์สำคัญมากครับ ต้องไม่ลืมกรอก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไปถึงหน้าบ้านเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆเกิดออกไปกินข้าวออกไปทำธุระแป๊บนิดๆหน่อยๆ แล้วไม่มีเบอร์โทรให้เขา เขาจะขับรถกลับทันที และทีเนี้ยเพื่อนๆจะต้องเสียค่าจัดส่งอีกครั้งหนึ่ง เพราะนั้นกรอกให้เรียบร้อย ช่วงเวลานะครับที่สามารถสะดวกก็แล้วแต่เพื่อนๆครับว่าช่วงช่วงเวลาไหนที่เพื่อนๆสะดวก ก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราไม่ได้เอาข้อมูลนี้ไปขายให้ใครหรือไปเผยแพร่ให้ใคร มันเป็นการกรอกข้อมูลสมาชิกเพื่อสมัครทำธุรกิจ Join Coin โดย EliteSSC เท่านั้นนะครับ เอาละเคยทำธุรกิจมาก่อนไหม ถ้าเคยก็คลิกไปว่าเคย เคยเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ สำหรับอันต่อมานะครับ ผู้รับผลประโยชน์ เนื่องจากการทำธุรกิจนี้เนี่ย มันเป็นการทำธุรกิจที่สร้างเป็นมรดกตกทอดได้ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดเราไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว ศูนย์ธุรกิจของเราเนี่ยยังคงอยู่ ตัวธุรกิจของเรายังคงอยู่ สามารถที่จะส่งต่อความสำเร็จนี้เนี่ยเอาไปให้ลูกหลานเราได้ ไม่ได้ตกตายไปกับเราเลยนะครับ เพราะนั้นเราต้องเขียนชื่อผู้รับผลประโยชน์ด้วย แล้วคนคนนั้นเนี่ยจะเข้ามาสวมสิทธิ์ของเราทันที เมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็แล้วแต่กรอกครับผม ขอให้กรอกนะครับ ใครก็ได้ที่เป็นที่เพื่อนๆคิดว่าเราอยากจะมอบความสำเร็จของเราเนี่ยให้กับเขา อันนี้ผมกรอกเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่า อันต่อมาครับในในการเลือกแพ็กเกจที่ต้องการสมัคร เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจครับว่าการสมัครเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย เอ๊ะ แล้วทำไมตรงในส่วนนี้เนี่ยมันถึงขึ้นมาตั้ง เจ็ดพันสองร้อย บาท กรณีนี้เนี่ยเป็นการสมัครแบบนักธุรกิจ หนึ่ง จี ดี นะครับ เป็นการแนะนำสมัครที่ถูกที่สุด จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้บังคับเนาะว่าการสะสมแต้มเพื่อขึ้นตำแหน่งนักธุรกิจเนี่ยจะต้องซื้อเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงเท่านั้น แต่เราคิดเห็นว่าการสมัครแบบ หนึ่ง จี ดี ที่ราคาถูกที่สุดและรวดเร็วที่สุด นั่นคือสมัครด้วยยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง สอง ขวดใหญ่ หนึ่ง ขวดเล็ก อันนี้เป็นราคาที่ถูกที่สุด แต่ก็อย่างอย่างว่านะครับว่าเราไม่ได้บังคับ เพื่อนๆอาจจะไปสะสมแต้ม เป็นมาม่ากับกะปิปลากระป๋องหรืออะไรก็ได้ครับ หรือชวนคนอื่นมาซื้อสินค้าใส่แต้มเรา ทำยังไงก็ได้ครับ สะสมแต้มให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ก็ได้เป็นนักธุรกิจในตำแหน่งที่ชื่อว่า Gold Distributor แล้วครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจฮะ ให้คลิกตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมเห็นไหมฮะ พอคลิกปุ๊บ มันจะให้เลือกครับว่าเพื่อนๆอยากจะสมัครแบบ หนึ่ง จี ดี สาม จี ดี เจ็ด จี ดี สิบห้า จี ดี หรือ สอง จี ดี นะครับ อย่างที่เพื่อนๆอาจจะทราบกันนะครับว่า หนึ่ง คนเนี่ยสามารถที่จะสมัครเป็นนักธุรกิจหรือทำกิจการได้มากสูงสุดถึง สิบห้า ศูนย์ธุรกิจหรือ สิบห้า จี ดี นั่นเอง ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกครับว่าเพื่อนๆจะสะดวกสมัครแบบไหน แต่ หนึ่ง คนสมัครได้สูงสุด สิบห้า จี ดี หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบอกว่าตอนนี้ยังมีสภาพเงินไม่คล่องแต่อยากทำธุรกิจ จะทำอย่างไร ก็สมัครเป็นแบบ member ไปก่อนครับ แล้วสะสมแต้มให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน เพื่อนๆจะสะสมไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราไม่ได้จำกัดว่าเฉพาะเดือนนั้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับ อยู่ที่ความสะดวกของเพื่อนๆ การสมัครเป็น member เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันมันมีสิทธิ์ได้เพียงแค่ซื้อสินค้าในราคาสมาชิก ซึ่งมีส่วนลด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ว่ารหัสเราเนี่ยจะไม่ดักจับคะแนน จะไม่มีการปันผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ต้องให้ทราบไว้ก่อน สมมุติผมสมัครเป็น หนึ่ง จี ดี แล้วกันเนาะ อ่า หนึ่ง จี ดี นะครับ ก็คุณจะมีโอกาสสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น member เนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ช่องทางใดได้ ก็คือซื้อกินซื้อใช้ในราคาสมาชิกเท่านั้นนะครับ อ่า กรณีนี้มันก็ต่างกันไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ ถ้า สาม จี ดี ก็มีโอกาสสร้างรายได้วันละ สี่พัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็น เจ็ด จี ดี ก็ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าพัน บาท และ สิบห้า จี ดี ครับ ก็อยู่ที่วันละ สามหมื่นสองพัน ถึง สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งในจุดนี้นะครับ มีคนทำได้แล้วนะฮะ มีคนมากมายเลยที่ประสบความสำเร็จในข้อนี้นะครับ แล้วการสมัครแบบ จี ดี เนี่ยเราไม่ได้สมัครแบบลงทุนไปฟรีไม่ได้อะไรนะครับ เราจะได้ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงครับ เอาไว้บำรุงร่างกาย ซึ่งผมจะไม่บอกตรงนี้นะครับว่าหยงเหิงเนี่ยมีคุณสมบัติดีอย่างไร ให้เพื่อนๆลองไปหาใน YouTube ของผมดูนะครับ ผมได้อัดคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว จำนวนหยงเหิงก็แตกต่างกันไป แล้วแต่แล้วว่าเราจะสมัครแบบไหนนะครับ ผมเลือกเป็น หนึ่ง จี ดี ก่อนละกันนะครับ เมื่อเราเลือก หนึ่ง จี ดี แล้วเราอยากจะได้ศูนย์ธุรกิจครบ สิบห้า ศูนย์ธุรกิจ แต่กลัวว่าคนอื่นจะมาแทรกผังสายงานของเรา ทำให้ผังสายงานของเราไม่สวยเนี่ย จะทำอย่างไร เราสามารถที่จะจองศูนย์ธุรกิจได้ครับ เห็นไหมครับ เราสมัคร หนึ่ง จี ดี แต่จองศูนย์ธุรกิจได้สูงสุดคือก็คือ สิบสี่ ศูนย์ธุรกิจ โดยการจอง หนึ่ง ศูนย์ธุรกิจจะต้องจองด้วยการซื้อหยงเหิง ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง ขวดเล็ก หนึ่ง ขวด ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นการจอง หนึ่ง ศูนย์ธุรกิจ ก็แล้วแต่ครับว่าเพื่อนๆจะจองกี่ศูนย์ธุรกิจ อ่า สมมติสมัคร หนึ่ง จี ดี จอง สิบสี่ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เราจะได้ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง ขวดเล็ก สิบหก ขวด และขวดใหญ่อีก สอง ขวดนะครับก็เอาไปรับประทานเพื่อสุขภาพที่ดีต่อไปนะครับ อ่ะ ให้เห็นชัดๆ อันต่อมานะครับ ในกรณีที่เลือกวิธีการจัดส่ง มีอยู่ สอง วิธีการด้วยกัน นั่นคือให้บริษัท Join Coin เนี่ยเป็นผู้จัดส่งสินค้าถึงมือของเพื่อนๆเอง หรือเพื่อนๆสะดวกที่จะไปรับสินค้าด้วยตัวเองที่ เจ ซี Shop ใกล้บ้านนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกครับ ถ้าเกิดว่าให้บริษัทจัดส่งเองเนี่ย เขาจะส่งเจ้าหน้าที่เดินทางไปจัดส่งให้กับเพื่อนๆเอง โดยมีค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง นั่นก็คือ สามสิบห้า กิโล จะมีค่าจัดส่ง สองร้อย บาท ถ้าเกิดว่าเป็นกรุงเทพ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเกิดว่าไปรับสินค้าด้วยตัวเองที่ เจ ซี Shop ใกล้บ้าน หรือที่ไหนก็ได้ที่เป็น เจ ซี Shop ที่เราสามารถที่จะเข้าไปรับสินค้าด้วยตัวเองเนี่ย ค่าจัดส่งฟรีครับ เห็นไหมฮะ เหลือ เจ็ดพัน ละ เมื่อกี้ให้บริษัทจัดส่งสินค้าเป็น เจ็ดพันสองร้อย แต่ถ้าเกิดว่าไปรับเองเนี่ย เหลือ เจ็ดพัน เห็นไหมครับ จัดส่งฟรี แล้วถามว่าให้บริษัทจัดส่งสินค้าเนี่ย บริษัทจะจัดส่งสินค้าที่ไหน ก็ตามที่อยู่ที่เราได้กรอกเมื่อข้างต้นยังไงล่ะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกครับว่าที่อยู่ข้างต้นกับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ต้องกรอกอ่ะเพื่อนๆอาจจะถามต่อไปครับว่า เอ๊ะแล้ว เจ ซี Shop ใกล้บ้านเราเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าแถวบ้านเราเนี่ยมี เจ ซี Shop ไหม จะเช็คได้ที่ไหนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า world ที่แปลว่าโลกนะครับ world ขีด jc dot com นะฮะตรงนี้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าเว็บไซต์นี้ไม่ได้ หรือว่าเข้าไปแล้วไม่เป็นหน้าต่างแบบนี้ แสดงว่ามีคนเข้าสู่เว็บไซต์เนี่ยเยอะ ให้ใช้วิธีการคือติดต่อสอบถามจากผมได้โดยตรงนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเข้าได้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ world ขีด jc dot com แล้วให้เพื่อนๆคลิกคำว่าติดต่อเรา จากนั้นคลิกคำว่าสาขา เจ ซี เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ระบบจะให้เช็คครับว่าสาขา เจ ซี เนี่ยมีอยู่ที่ไหนบ้างในประเทศไทยในโลกนี้นะครับ อ่า สีส้มๆ สีนี้นะครับ นี่นะครับคือสาขาของ เจ ซี เพื่อนๆก็ลองดูครับว่าสาขาไหนใกล้บ้านเพื่อนๆมากที่สุด แล้วสะดวกเข้าไปรับสินค้าด้วยตัวเองไหม ถ้าสะดวกเข้าไปรับสินค้าด้วยตัวเอง ก็ให้คลิกคำว่าสะดวกรับสินค้าด้วยตัวเองครับ แล้วสะดวกรับที่ไหนล่ะ อ่า ก็ให้เลือกครับ จะไปรับที่สาขาไหนล่ะ เลือกเลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย หลังจากที่เพื่อนๆชำระเงินเรียบร้อย เลขาทีมคีย์ระบบเรียบร้อย ผมจะจัดส่งเลขที่การรับสินค้าให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเอาเลขที่ตัวนี้เนี่ยไปให้ เจ ซี Shop ที่เพื่อนๆแสดงความจำนงว่าจะไปรับที่สาขานั้น เอาไปให้เขาดูแล้วเขาจะจัดสินค้าให้กับเรานะครับอันต่อมาครับ เพื่อนๆก็ติ๊กตรงนี้ครับ ว่าฉันยอมรับข้อตกลงทางเว็บไซต์ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากอ่านก็ให้คลิกตรงนี้นะครับ ว่าอ่านข้อตกลง เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ให้คลิกคำว่าตกลงครับ ระบบจะขึ้นมาครับว่า EliteSSC เนี่ยได้ทำการส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตกลง จากนั้นจะเข้ามาสู่หน้าต่างนี้ครับ ก็ให้เพื่อนๆอ่านครับว่าทางระบบ EliteSSC เนี่ยจะส่งอีเมลเคล็ดลับการทำธุรกิจให้กับเพื่อนๆเนี่ยวันละหนึ่งฉบับ ผ่านทางอีเมลที่เพื่อนๆได้กรอกข้อมูลเข้ามา เมื่อเพื่อนๆเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าสู่อีเมลของเพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆได้กรอกข้อมูลเข้ามา เพื่อจะดูข้อมูลนะครับผม เห็นไหมครับ EliteSSC ส่งข้อมูลมาให้แล้ว ข้อมูลแรกครับ EliteSSC บอกว่ายินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ระบบผู้มุ่งหวังของทีมนะครับ ในส่วนนี้ ทาง EliteSSC เนี่ยได้แจ้ง Username กับ Password ในการเข้าสู่ระบบผู้มุ่งหวังไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะต้องนำรหัสนี้นะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ล็อกอินภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยทางระบบจะทำการลบรายชื่อของเพื่อนๆออกจากระบบทันที เพื่อเป็นการคัดคนครับว่าเพื่อนๆมีความสนใจจริงหรือไม่หรือกรอกเข้ามาเล่นๆนะครับ เพราะนั้นอย่าลืมเข้าล็อกอินด้วย เมื่อเพื่อนๆได้รับ username กับ password แล้วนะครับ ให้กลับเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วคลิกคำว่าคลิกที่นี่ แล้วเพื่อนๆก็กรอกข้อมูลครับ ทั้ง username และ password ของเพื่อนๆ หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาไม่เจอ หาลิงก์ไม่เจอ เพื่อนๆสามารถเข้าระบบที่ตรงนี้ได้ครับ คำว่าคลิกที่นี่ ก็สามารถนำเพื่อนๆไปสู่หน้าต่างในการกรอกข้อมูลเข้าระบบได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนครับ เห็นไหมฮะ ระบบจะแจ้งเตือนว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆยังไม่ได้ชำระเงินค่าสมัคร ก็ขอให้เพื่อนๆได้ชำระเงินค่าสมัครด้วย เพื่อนๆอาจจะถามว่าแล้วจะชำระเงินค่าสมัครได้ที่ไหนล่ะ ตรงนี้ครับ วิธีการชำระเงินนะครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะถามครับว่าเพื่อนๆจะสะดวกในการผ่านโอนผ่านธนาคาร หรือจะจ่ายผ่านบัตรเครดิต ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆโอนผ่านธนาคาร ก็จะมีเลขบัญชีธนาคารให้เพื่อนๆได้โอนเงินตามจำนวนที่เพื่อนๆได้สมัครสมาชิกเข้ามา หลังจากนั้นนะครับ เมื่อโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกตรงนี้ครับ ไปหน้าแจ้งโอนเงิน หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาส่วนนี้ไม่เจอ ให้เข้ามาสู่ในระบบผู้มุ่งหวัง แล้วคลิกคำว่าแจ้งการโอนเงินในส่วนนี้ หรือถ้าเกิดว่าหาเว็บลิงก์ไม่เจอให้ติดต่อผมโดยตรง แล้วผมจะให้จะส่งลิงก์ในการแจ้งการโอนเงินให้ โดยการแจ้งการโอนเงินเนี่ย เพื่อนๆจะต้องถ่ายหลักฐานการโอนเงินของเพื่อนๆ อาจจะเป็นสลิปการโอนเงิน การฝากเงิน หรือแคปหน้าจอรายการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทางออนไลน์นะครับ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว ให้มาแจ้งการโอนเงินครับว่าเพื่อนๆโอนเงินไปที่ไหน เมื่อไหร่ เวลาไหนนะครับ จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็รูปสลิปการโอนเงิน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆกดคำว่าแจ้งการโอนเงินครับ หลังจากนั้นเลขาของทีม EliteSSC เนี่ยจะทำการตรวจเช็ค และประกาศรายชื่อสมาชิกใหม่ทุกๆวัน หลังจากที่ประกาศรายชื่อสมาชิกใหม่ทุกๆวันแล้วนะครับ ทางเลขาทีมจะจัดส่งเลขการรับสินค้าให้กับเพื่อนๆเอง แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปรับสินค้าได้กับที่ช็อปเลย หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่คลิกว่าให้ทางบริษัทเนี่ยจัดส่งสินค้า ก็รอรับสินค้าได้เลยครับ ไม่เกินสามวัน ได้รับสินค้าแน่นอน โอเคครับ ก็มีเท่านี้ในเรื่องของการกรอกใบสมัครสมาชิก Join Coin โดยทีม EliteSSC นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังมีข้อสงสัยนะครับ ให้ติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอณตอนนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะครับ สวัสดีครับ